ทำไมคุณทำแบบนี้หยิบของไปทำไมไม่จ่ายเงินนี่คุณ
รับอะไรดีจ้าคุณ
ผมเป็นตัวแทนมาจากบริษัท Building Star
อ๋อ บริษัทนายทุนหน้าเลือดที่มันชอบมากว้านซื้อที่ดินแถวนี้เกือบหมดใช่ไหม
นี่คุณอย่ามาพูดแบบนี้นะครับ ทางเราเสียหายหมด
ก็มันจริงนี่
ที่ผมมาที่เนี่ยเพื่อมายื่นข้อเสนอให้คุณเป็นครั้งสุดท้าย ทางบริษัทเราให้เลยที่ดินผืนนี้50 ล้านบาท ส่วนค่าดำเนินการทั้งหมด ทางเราจะเป็นคนรับผิดชอบหมดเลย
ต่อให้คุณนะเอานายหน้ามากี่คนฉันก็ไม่ขายหรอกที่ดินผืนเนี้ย
นี่คุณลองคิดดูดีๆนะครับ เงิน50 ล้านบาทมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ คุณเอาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซื้อที่ดินแถวรอบนอก3 ล้าน5 ล้าน ส่วนเงินที่เหลือคุณเก็บไว้ใช้หลังเกษียณยังได้เลย และอีกอย่าง คุณขายข้าวแกงแบบเนี้ย10 ปีก็คงไม่ได้หรอกนะ50 ล้านนะ
เออต่อให้ฉันขาย10 ปี100 ปีแล้วไม่ได้50 ล้านมันก็เรื่องของฉันฉันไม่ขายหรอกนะ ที่ดินผืนเนี้ยมันเป็นของพ่อแม่ตายายถ้าฉันขายไปฉันจะเอาที่ไหนมาซุกหัวนอนฮะ
นี่คุณรู้ไหม บริเวณแถวเนี้ยเขาขายกันเกือบหมดแล้ว ถ้าคุณยังดื้อดึงไม่ยอมขายอีกนะ พื้นที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ดินตาบอด และในอนาคตข้างหน้า ถ้าคุณสนใจจะขายให้กับทางเรา บาทเดียวทางเราก็ไม่รับซื้อหรอก
เออไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อมาหรอกที่ดินตรงเนี้ยฉันไม่ขาย
งั้นเอาอย่างนี้ละกัน ผมจะให้โอกาสคุณไว้พิจารณา ถ้าคุณสนใจ ติดต่อมาทางนามบัตรผมได้เลยนะครับ
ไม่สนใจหรอกยังไงฉันก็ไม่ขายหรอกนะที่ดินผืนเนี้ยไปไกลๆเลยไม่ขายเว้ย เออไอ้นายทุนเฮงซวยไปไกลเลยนะไม่ต้องมาอีก หงุดหงิดแต่เช้าเลยวันเนี้ย บอกยังไงไม่ขายไม่ขาย
อ้าวเจ๊ ทำไมทำหน้าเครียดจังอะ
ก็ไอ้นายทุนหน้าเลือดอะสิมันมาขอซื้อที่ดินเจ๊50 ล้านอะ
ฮะ50 ล้านเลยเหรอเจ๊รู้ไหมถ้าเป็นผม5 ล้านก็ขายแล้ว
นี่เองเป็นพวกเดียวกับมันเหรอไปแล้วนะฉันไม่ขายให้เองหรอก
ใจเย็นๆครับเจ๊ ผมก็แค่พูดเล่นน่ะ รู้ไหมถ้าไม่มีร้านเจ๊นะ ผมอะคงไม่มีเงินเก็บหรอก
เออ ก็ถ้าข้าไปใครจะมาขายข้าวแกงถูกๆให้เองกินล่ะ วันเนี้ยเจ๊มีน้ำพริกอ่องผัดไข่ด้วยนะสนใจหรือเปล่า
ไม่เอาดีกว่าผมขอกะเพราเหมือนเดิมแต่วันนี้ขอพิเศษนะ
เออก็ไม่เบื่อเลยเนาะกะเพราอ่ะ พิเศษ
โอ้ได้เยอะเหมือนเดิมเลยนะเจ๊
เออ
ข้าวเปล่านี้5 บาทขายไหมจ๊ะ
อ๋อ มีจ้ะ
งั้นฉันเอาข้าวเปล่าถุงหนึ่งจ้ะ
ไม่เอากลับด้วยเหรอ
อืม วันนี้ฉันเงินไม่พออะจ้ะ
นี่จ้า อ่าคุณ
คะ
เอาไปสิ
เอ่อ ไม่เป็นไรค่ะฉันกินข้าวเปล่าอย่างเดียวก็ได้
นี่
รับไว้เถอะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอก เมื่อก่อนฉันก็ลำบากแบบนี้แหละ
ขอบคุณจริงๆจ้ะ
กินเยอะๆน่าจะได้อิ่มๆ
จ้ะ
อ่ะเจ๊ แล้วเมื่อกี้เจ๊ไปไหนมา
อ๋อ ไปหาผู้บ่าวแถวเนี้ยแหละ
ผู้บ่าวที่ไหนกันเมื่อกี้ผมยังเห็นเดินตามหลังผู้หญิงคนนั้นไปอยู่เลย
เอ็งนี่ก็ขี้เผือกเหมือนกันนะ ผู้หญิงที่ไหนพูดไปเรื่อยละ
ผมรู้นะว่าเจ๊อะเอากับข้าวไปให้เขาอะทำแบบนี้มันจะดีเหรอเจ๊
นี่มันกับข้าวค่ะ เอ็งยุ่งอะไรด้วย
ใจบุญจริงนะเจ๊ ระวังจะขาดทุนนะเจ๊
ปากเสียจริงๆเลย
<laughs> อย่างนั้นผมไปแล้วบายบาย
โอ้เดี๋ยวขึ้นราคาสัก35บนนะ
โหเจ๊วันนี้ขายดีเลยสิ
เออปกติวันเนี้ย
อย่างนั้นผมเอาน้ำพริกอ่องแล้วกันวันนี้
เสียงบ้างก็ดี อิ่มไหมเนี่ย
โอ้โห เจ๊ให้เยอะเลยนะไม่ได้สั่งพิเศษนะเนี่ย
ก็ของมันใกล้หมดแล้วเจ๊ก็เลยแถมให้นิดหน่อยอ่ะ
ไว้เดี๋ยววันหลังผมจะมาตอนของใกล้หมดนะ จะได้เยอะแบบนี้อีก
ตามใจ น้ำส้ม
เจ๊ครับคิดเงินครับ
จ้า
ของผมเท่าไหร่ล่ะครับ
ของไฟธรรมดา15 บาทจ้ะ
นี่ครับ
ทางทอน
ครับ
โอ้ ไฟแล้ววันนี้ไม่มีเรียนออนไลน์เหรอ
อ๋อมีครับกินเสร็จผมก็จะไปแล้วครับ
รีบไปเลยรีบไปเลย
ครับ
โอ้ยน้อง โอ้ย น้องโอ้ย เดี๋ยวเจ๊มานะฝากพวกเราหน่อย
แล้วเจ๊เป็นไรอ่ะ
ข้าศึกบุกไม่ไหวแล้ว
ใช้เป็นลูกจ้างเลยนะเจ๊ เฮ้ยคุณ
คะ
ทำไมคุณทำแบบนี้หยิบของไปทำไมไม่จ่ายเงินนี่คุณรู้ไหมว่าเจ๊อุตส่าห์ใจดีขายข้าวแกงราคาถูกๆเนี่ยแกงก็10 บาทข้าวก็5 บาทเงินแค่นี้ทำไมคุณไม่จ่ายคุณไม่เห็นหัวอกเจ๊บ้างเหรอ จนแล้วยังคิดจะเป็นขโมยอีกนะเราเนี่ย
ฉันไม่ได้คิดจะขโมยนะจ๊ะแต่ก่อนฉันจะหยิบของมาฉันจ่ายเงินไปแล้วจ้ะ
จ่ายเงินตรงไหนคุณรู้ไหมว่าผมอะดูคุณอยู่ตลอดเวลานะผมอะไม่เห็นคุณวางเงินไว้ตรงไหนเลย
แต่ฉันจ่ายไปแล้วจริงๆนะจ๊ะ
ไม่รู้แหละเดี๋ยวผมอะจะแจ้งตำรวจจับคุณเลย
อย่าแจ้งเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยว ตำรวจมาร้านเหรอ
ก็เนี่ยไงเจ๊ผู้หญิงคนเนี้ยจะขโมยของของเจ๊เนี่ย
นี่ผู้หญิงคนก่อนนี่ทำไมมาขโมยของร้านเจ๊อ่ะ
จ้าเจ๊แต่ฉันไม่คิดจะขโมยเลยนะจ๊ะฉันจ่ายเงินไปแล้วอะจ้ะ
เออเอ็งก็อย่าเพิ่งปากไวก็ฟังเขาก่อนสิเออแล้วนี่เอาเงินไว้ไหนนะ
ฉันวางไว้อยู่บนโต๊ะนะจ๊ะเจ๊
อ๋อบนโต๊ะนะ เฮ้ย ไม่เห็นมีเลยนะางไว้ตรงไหนอะ
เนี่ยเจ๊เห็นไหมว่ามันโกหกผมว่าแจ้งตำรวจจับมันเลยดีกว่า
พอดีว่าฉันกลัวเงินมันจะหายจ้ะฉันก็เลยเอาถุงหิ้วทับไว้นะจ๊ะเจ๊
ลุงเหี่ยวเนี่ยนะ
จ้ะ
โถ ก็นึกว่าอะไร เนี่ยเจอแล้วเงิน15 บาทเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้ฉันให้มาเฝ้าร้านนะไม่ให้มาจับผิดลูกค้าฉันน่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะเจ๊เล่นเอาวางไว้ใต้ถุงแบบเนี้ยผมก็ไม่ได้สังเกตนะดิ
พอดีว่าฉันกลัวว่าเงินจะโดนขโมยนะจ๊ะพอมาถึงร้านเจ๊ก็ไม่อยู่แล้วเห็นคุณน่ะนั่งอยู่คนเดียวก็เลยหาอะไรมาทับไว้อะจ้ะ
เออคราวหลังก็หัดถามเขาก่อนสิไม่ใช่เอะอะก็มาจับเขาเป็นขโมยขโจร
คราวหน้าคราวหลังอ่ะก็วางให้มันดีๆหน่อยสิจะได้เห็น นี่ก็ไม่รู้ไงก็ ขอโทษทีแล้วกัน
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
ข้าวมานี่เลย อุ้ย ทีหลังก็ถามเขาก่อน ไม่ว่าเขาจะเป็นคนรวยหรือคนจนน่ะเขาก็คนเหมือนเราเนี่ยแหละโอ้ใช่ว่าคนจนเขาจะขโมยของไปทั่วซะหน่อย
เออเจ๊เอาเป็นว่าฉันขอไปกินข้าวต่อก่อนนะ
โอ้ย ลูกค้านี่ อันนี้นะรับไป
ขอบคุณจ้ะเจ๊
ไม่เป็นไรก็ดีละ เออ วันไหนที่เธอไม่มีเงินน่ะก็มากินข้าวร้านเจ๊ฟรีได้เลยนะเจ๊ไม่คิดตังค์ปกติร้านเจ๊ก็ให้เด็กคนแก่หรือว่าคนท้องกินฟรีอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเจ๊ฉันน่ะรู้สึกเกรงใจมากเลยอะ
เกรงใจอะไรกันเธอก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลก็เห็นมากวาดหน้าร้านเจ๊ทุกวันเลย
ขอบคุณจ้ะเจ๊
อย่าบอกนะว่าจะไปกินข้าวตรงฟุตบาทเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่จ้ะเจ๊เพราะว่าถ้าฉันนั่งกินในร้านน่ะ ฉันทำงานมาเหนื่อยๆตัวก็เหม็นอีกอย่างอะขี้ฝุ่นอะไรก็เกาะเต็มตัวฉันหมดเลยอะไปนั่งร้านเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าเอานะจ๊ะเจ๊
ไม่ได้มานั่งกินข้าวในร้านเจ๊เถอะจะได้นั่งพักเย็นๆชื่นใจ มามามา มานั่งกินร้านเจ๊เดี๋ยวเจ๊ตักให้
เจ๊ผมอิ่มละ นี่ตังค์นะ
เออ อิ่มไวจังเลย ส่วนของเธอรอก่อนนะเดี๋ยวเจ๊ตักให้
จ้าเจ๊
ตักเยอะๆเลย